สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในแบบ Blox Fruits นั่นเองนะไม่ได้เล่น Blox Fruits นานนะผมเป็นปีแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ยมาถึงก็ใส่เลยเลยเฮ้ยยังไม่ได้เปิดคลิปเลยครับผมสุดรอว่าไงครับเข้ามาดิครับ วันนี้พี่ก็จะมาล่าค่าหัวโชว์นะครับผมโดยใช้ผล KITSUNE นั่นเองนะสายผลครับผมเอาเฮ้ยโดดออกไม่ได้ เอาอะไรอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ทำไมพี่ออกไม่ได้อะเนาะ What โดนดูดแล้วครับผมจังหวะนี้ หายไปไหนละ
What?
เอามันหายไปไหนแล้วน้อง นี่ไงมาแล้ว อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึง500ไลค์ด้วยนะครับผมถ้าคลิปนี้ถึง500ไลค์นะพี่จะสุ่มแจก game pass Awakening Outfit 1รางวัลสำหรับ map The Strongest Battlegrounds นะครับผมไปลุยกันเลย คนแรกนะผมพี่เจอผลประตูนะจังหวะนี้ไม่เท่าไหร่นะผลประตูคนนี้ไม่ค่อยพิ้วเท่าไหร่ เฮ้ยมันหนีว่ะมันหนีมาน้องทำไงอะฮะจะไปไหนมานี่มานี่โอ้ยโอ้โหตามไม่ทันว่ะอ้าว เข้าไปในมิติแล้วครับผมรอ แน่ออกมาแล้วนี่ไง วับเขาให้ เจ็บนะเจ็บนะอะไรอะไร นี่ไงโดนรวบเรียบร้อยได้มึงตัวครับผม1/3ไปก่อน1ตัว สวัสดีครับยืนทำอะไรครับนั่งสมาธิหรือเปล่าอย่างวันนี้เอาทีเผลอ1ดอกเฮ้ยไม่โดนว่ะเฮ้ยไม่ตายเฉย อุ้ยโดนเอ้าเรียบร้อย <laughs> พี่ยิงสุ่มๆเข้าไปนะเมื่อกี้ มาไปกันต่ออ้าวสวัสดีครับจะหนีไปไหนผลประตูนี่ไม่โดนเฉยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอย่าพิ้วน้องอย่าพิ้วขอร้องอุ้ย โอ้เกือบโดนจับโอ้โหโดนไปครึ่งหลอดอ่ะเชี่ยแรงจังวะ เฮ้ยเข้ามา รู้สึกว่าจะมีคนมาแจมนะผมพี่ขออนุญาตแปลงร่างเลยแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ เมื่อกี้ใครวะมองไม่ชัดว่ะ ไปไหนละนี่ไงโอ้ยกระชากคอไม่โดนนะผมจังหวะนี้นี่ไงหมุนเตะ โอ้ยมันเตะขึ้น โอ้โหจังหวะนี้เอาเรื่องจัดเฮ้ยมีผลแสงด้วยเหรอ ผลแสงก็มาว่ะนี่ไงโดนจับเอ้าเหี้ยโดนบัตรก๊อตสวนนะเมื่อกี้อะไรเกือบแตกนะโดนไป 6,000 น่ะเจ็บอยู่เฮ้ยอย่าหนีอย่าหนี โอ้โหแปลงร่างกลับก่อนครับผมนี่จะได้ใช้ปืนใช้ดาบได้นี่ไงเอ้าโดนรวบก่อนกีตาร์รวบพี่ครับผม แปลงร่างครับผมด้วยความโกรธแค้นจังหวะนี้โอ้โหเกือบแตก เชี่ยหมัดก๊อตอย่างแรงเลยอ่ะเอ้า <laughs> แตกโดนดาบเราฟันหน้าเขาให้เมื่อกี้เรียบร้อยครับผมนี่ hitbox โคตรกว้างอะดาบนี้โคตรแรงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไปดินะอะไรอะไรยิงยัดหน้าไปดิเฮ้ยโคตรเจ็บอะ อยากเผาใส่บอกไหมเฮ้ยสวัสดีครับเข้ามาดิครับ เอามั่วนะ skill มั่วไม่โดนนี่ไงโดนโพไปหน่อยครับผมนี่ไงเอาโดนรวบ โอ้เมื่อกี้ไม่ใช่โพนะพี่พูดผิดเมื่อกี้มา ไปกันต่ออุ้ยเฮ้ยแปลกๆว่ะรู้สึกว่าพี่จะโดนลุมมะนี่ โอ้มันไล่พี่ครับน้องโอ้โหสองตัวนี้มันตีกันแน่นอนเลย มันน่าจะ ally กันมาน่ะเอามาดิ กูเปิดเผ่าอยู่กูคิดว่ามึงกลัวเหรอฮะกูคิดว่ามึงกลัวไม่ใช่มึงคิดว่ากูกลัวเหรอนี่ไงรวบก่อนเลยครับผมนี่เจอบัตรก้อน combo ฮะนี่คอนเอ็กซีหน่อยไหมไม่เว้ยยิงไปเกือบแตกนะกูแปลงร่างเลยจังหวะนี้ มา KITSUNE นะเว้ยเฮ้ยผลที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีไงล่ะเอ้าโดนกีตาร์รวบยังไงจังหวะนี้ออกมาก่อนครับผมไอ้ผลแสงไอ้ผลแสงใกล้ตายนะไอ้ผลแสงอ่ะใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเราต้องแบบตั้งสติดีๆอุ้ยเกือบโดนดึงครับผมอุ้ยมันแปลงร่าง นี่ไงอ้าวโดนยิงแตกสวย <laughs> มันแปลงร่างมาเมื่อกี้มันแตกเลยเฮ้ยจะไปไหนครับผมฮะฮะเฮ้ยพวกนี้มันตึงจังวะเอ้ยนี่ไงโอ้ไม่โดนนี่รวบ รวบก่อนไปหนึ่งดอกครับผมต้องหาจังหวะเข้าดีๆอย่าเข้ามั่วนี่ไงกระชากคอตบซ้ายตบขวาตบหน้าตบหลังนี่ไงเกือบแตกนะกูนี่เกือบแตกนี่ไงรวบครับผมจังหวะนี้ต่อยต่อยต่อยนี่นี่อ่ะเฮ้ยบินหนีบินหนีจะไปไหนฮะมึงคิดว่าจะรอดเหรออยู่บนฟ้าแล้วคิดจะว่ารอดเหรอฮะแตกวิได้ 14,000 เลยว่ะ ค่าหัวเท่าไหร่นี่ว้ายค่าหัว 4M เอาเรื่องจัดไปกันต่อนี่ไงเจอก่อนเลยครับผมเปิดมาเปิดกลับไม่โกงเอ้าแฟดสวยนะผมจังหวะนี้โอ้โหโดนหมัดก๊อตว่ะ นะครับผมจะไปไหนนี่ไงกูหมัดก๊อตเหมือนกันแล้ววะเอ้าโดนมอนเฉยโอ้อะไรกันครับเนี่ยกีตาร์โยนหน้าใส่ไม่โดนครับผมจังหวะนี้อะไรนี่ไง เนี่ย The Dragon Trident นะ อุ้ยหมัดก๊อตไม่โดนว่ะถ้าโดนอะตายนะเกี้ยเอ้า โดดเข้ามาโดนเฉยเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยแตกครับ ไปกันต่อครับผมตรงนี้อ้าวอ้าว อะไรเอานิ่ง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 เป็นหลับหรือเปล่าขยับเป็นแดก no skill easy อะไรของมันวะ ไอ้นี่มันอะไรวะนี่ <laughs> ไปกันต่อครับผมเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยไอ้นี่ก็ประตูอีกแล้วว่ะเจ้าผลประตูนี่มันน่ารำคาญนะพี่จะบอกให้ ที่สุดนี้เราอาจจะสู้ไม่ค่อยได้นะเพราะว่ามัน warp ไป warp มานะผมถ้าหล่นอุ้ยเกือบแตกเหมือนกันเอ้า กูแตกเลย พูดไม่ทันขาดคำนะผมโอ้โหมันแรงจังวะฮะอะไรนี่ไงดราก้อนเทรเดนนะ รวบโอ้โหรวบบัตรก๊อตไม่โดนเฮ้ย เชี่ยเชี่ยเชี่ยโดนสวนเชี่ยเกือบแตกโอ้โหมันแรงยังอะเฮ้ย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 เอามาแปลงร่างอีกอ้าวสวยแล้วกูเรียบร้อยจังหวะนี้ต้องหนีแล้วผมฮะใส่เกียร์หมา KITSUNE หน่อยไหมนี่ไงหมัดก๊อต หมัดก๊อตแต่กูไม่ก๊อต เอาเลยไปดิวิ่งสิครับรออะไรเอ๊ะเอานี่ไงโดนเฮ้ยกูแปลงร่างบ้างดิฮะกูแปลงร่างบ้างดิฮะเอาไปดิครับนี่กีตาร์รวบหน้าเขาให้โอ้ได้เลือดขึ้นมาครับผมนิดเดียวยังไงนี่ปล่อยดาบไปเมื่อกี้โอ้ยไม่โดนอุ้ยโดนโดนใจเย็นใจเย็นนี่ไงรวบเอ้าหมัดก๊อตหมัดก๊อตไม่แม่นโอ้ย โอ้เกือบแตกเลือด300อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นเฮ้ยคุยกันดีๆอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะเอ้ย เรียบร้อย โอ้โหอะไรกันครับนี่โอ้มันยังไม่หมดอีกเหรอฮะมึงจะเอาจริงๆเหรอฮะโง่จริงละน้องเราจริงแล้วน้องนี่ไง ฮะมึงคิดว่ามึงมีเผ่าแล้วมึงจะตึงใส่ใครก็ได้เหรอฮะไม่ใช่กับZEZZER นะกูจะบอกให้มาดิครับโอ้ยเป่าคูณเหรอนี่ไง โดนเป่าไปยิงครับผมเรียกว่าสแปมนี่กูอันตีเลยอย่างวันนี้กูเปิดเผาบ้างดิฮะ นี่ไงเจอหมัดก๊อตหน่อยไหมฮะก๊อตมูเมนนี่กูวาร์ปออกก่อนนะผมจังหวะนี้กีตาร์เบ้าหน้าไม่โดนเฮ้ยมันหลบได้ปะ มาดิครับ อย่าคิดว่าตึงคนเดียวมีเผ่าแล้วกากเหรอเฮ้ยมีเผ่าแล้วเก่งเหรอสวัสดีครับเฮ้ยมันหายไปไหนแล้ว นี่ไง Dragon Trident เรียบร้อยเจอ combo Dragon Trident กูแตก ไปกันต่อผมว่าไงครับผมพ่อหนุ่มคนนี้นี่ไง Dragon Trident นะมา เอ้ยโอ้โหยิงไม่โดน นี่ไงนี่โดน Dragon Trident กูรวบเข้านี่หมัดก๊อตอ้าวสวยได้มาหนึ่งตัวแบบ easy งามๆ มาดิเฮ้ย ผมโอ้โหดับคู่อ่ะ ดับคู่เหรอดับคู่เหรอมาดิดับคู่แล้วโอ้ย เฮีย หมัดสายฟ้าว่ะดับคู่หมัดสายฟ้าโอ้โดนยิงยัดหน้าก่อนเมื่อกี้โอ้กำลังจะเข้าเลยโดนเบรกหน้าทิ่มไปครับผมจังหวะนี้จะไปไหนนะกีตาร์มึงกีตาร์มั่วนั่นน่ะวันนี้ครับนี่ไงเดี๋ยวคนตึงๆเขาจะกีตาร์ให้ดูอ้าว Dragon Trident CZ แล้วก็ตามด้วย KITSUNE X4 ครับผมเรียบร้อย เรียบร้อยเลยเฮ้ย combo เดียวแตกอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยมันไม่มีใครมาเลยวะแถวนี้ทำไมไม่มีคนเลยวะเฮ้ยนี่ไง เอ้าสวัสดีครับผมโดนเปิดนะโดนเปิดนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิมาดิเนี่ย Dragon Trident นะ วับเขาให้หมัดก๊อตอุ้ยเกือบแตกว่ะถ้าโดน X น่าจะแตกนะเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยไปไหนนี่อะยิงเข้าหน้า โอ้ยหมัดก๊อตกูไม่โดนไม่เป็นไรครับผม KITSUNE สแปมยัดหน้าไปเอาโดนแล้วจังหวะนี้โอ้โหเจ็บอยู่จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนโอ้ยหมัดก๊อตไม่โดน หายเอาหายไปไหนเนาะเอานี่ไง นี่อะ Dragon Trident Z ก๊อตครับผมจังหวะนี้โอ้ยแตกไปอีกหนึ่งครับผมไปกันต่อผมจังหวะนี้เฮ้ยคนหนุ่มคนนี้อุ้ยนั่นผลผีนี่หว่าฮะผลผีเหรอมาดิครับนี่ไงฮาโลวีนต้องเล่นผลผีหรือไงไม่ใช่เจอ KITSUNE ไหม มาดิครับเปิดเผานะเปิดเผานะไม่กลัวเหรอไม่กลัวเปิดเผาเลยนะครับผมเฮ้ยกูเปิดบ้างดิเฮ้ยฮะจากจิ้งจอกเปล่าเฮ้ยจิ้งจอกไหมน้องเฮ้ยขย้ำคอเนี่ยเอาแปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายมึงมีหลายตัวไงกูคนเดียวกูเลยกลายเป็นหมาป่าเดียวดายเฮ้ย อะไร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 กูสวบเลยจังหวะนี้โอ้โห damage 30,000อะคิดดูเอาโอ้โห damage ตัวปลอมนี่ไงโดนขย้ำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแปลกๆแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโดนช็อตตาย <laughs> ได้มาอีกครับผมตัวหนึ่งเฮ้ยจะไปไหนล่ะเฮ้ยนี่ยังไม่จบนะครับผมนี่ไงปัดล้อเขาให้ยังไงครับผมจังหวะนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย เจ็บอยู่ครับผมกีตาร์เข้าเบ้าหน้าไป มันก็กีตาร์เหมือนกันครับผมจังหวะนี้อ้าวหายไปไหนแล้ว ครับมาครับนี่ไง Dragon Trident เอาไม่โดนเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอ้าวประตูมาไงประตูมาไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหม็นเหม็นแล้วน้องเหม็นเหม็นแล้วรู้สึกว่าจะมีคนเข้ามาแจมนะครับผมจังหวะนี้มีผลผีกับผลประตูนะเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยจับไม่โดนมันหลุบไปก่อน แปลงร่างยัดหน้าเลยจังหวะนี้เปิดเผาก่อนได้เปรียบไหมจังหวะนี้นี่ไงโอ้โห damage แรงนะ20,000เลยจะไปไหนผลประตูจะไปไหนผลประตู อ้าวมันวักกูมาลาวา เกือบแตกเกือบแตกโอ้โหถ้ามันกดลาวากูตายแน่นอนเลยจะไปไหนครับผมอ้าวโดนจับ ใจเย็น มาไงนี่เอา damage เขาว่าครับผมเอา damage เขาว่านี่ไงกูตีธรรมดาแตก <laughs> โอ้ยมันกี่ M ดิโอ้ 6M เลยเหรอมาดิ ไปกันต่อครับผมจังหวะนี้นี่ไง อุ้ยผลสายฟ้าว่ะนี่ไงขออนุญาตนะครับผม ใช้ดาบ gravity นะที่รู้สึกว่าดาบ gravity รวบมาแล้วใส่กับหมัดก๊อตได้แบบโคตรตึงนะครับผมนี่ไงเห็นไหมนี่ไงนี่ไงเอาไปก่อนหนึ่งดอก เฮ้ยเปิดเผาเลยป่ะอย่างนี้โอ้โหโอ้โหนัวจัดนัวจัดโอ้มีคนเล่นโยรู้ด้วยว่ะเฮ้ย เอ้าโดนดูดแตก <laughs> ได้มาหนึ่งตัวครับผมอุ้ยอันนี้เผามิงเหรอเชียเปิดเผายัดหน้าเหมือนกันครับผมเอามาดิเอ็กดักเลยจังหวะนี้ ไงนี่ยิงดักหน้าครับผมนี่ไงกูดูดแล้วกูดูดละคร XC ไป เอ้า โดนลัดเฉย อะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยโอ้มันต้องโดนแล้วอะ ลัดว่ะไอ้เชี่ยเจ็บเจ็บเจ็บ มาจะหนีไปไหนนี่ไงนี่ไงยิงยัดหน้าไปวะได้ลัดหนึ่งตัวแต่มัน3/3เลยตัวนี้ เฮ้ยเหลือไอ้ตัวเผามิงว่ะจะไปไหน โอ้วิ่งโคตรไวอ่ะดูดิโอ้โหมันวิ่งรอบแบบได้มั้งเนี่ยเอ้ยดักไม่โดนครับผมอย่างนี้แต่ว่าเริ่มโลแล้ว มันหนีไงมันหนีเก่งมันหนีเก่งจะหนีไปไหนโอ้โหดูมันโดดดิโอ้โหโดดโคตรไกลตาจะบอดดิใครจะไปตามมึงทันเนี่ยเฮ้ยฮะแต่ว่าเราไม่ยอมแพ้นะครับผม เอ้าโดนกีตาร์ดักหน้าครับผมมันจะหนีไปไหนเว้ยสายฟ้าเหรอ เฮ้ยนี่ไงยิงยัดหน้าแบบไม่โดนครับผมฮะ บนสายฟ้าจับให้มันโดนนะจับให้โดนนะจับให้โดนโดนจับนะไม่โดนครับผมพี่ก็ไม่โดนเหมือนกันโอ้โดนจับแบบสวยดิเอ้า แตกเฉยเอ้ยอะไรครับเนี่ยกี่ M นี่โอ้ 8M กูว่าอยู่โอ้โหได้ตั้ง 16,000 อะเมื่อกี้อย่างตึงอย่างเอานะครับผมโอ้โหเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคลิปวิดีโอล่าค่าหัวใน Blox Fruits ของพี่ร้ายZEZZER นะครับผมโดยใช้ผล KITSUNE ก่อนจะไปนะผมเรามาประกาศผู้โชคดีของคลิปวิดีโอนี้กันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับผู้โชคดีก็คือน้องคนนี้เลยนะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับผมถ้าใครอยากลุ้นรับ game pass ก็อย่าลืมคอมเมนต์ ID กันเข้ามาด้วยนะครับผมก่อนจะไปเดี๋ยวพี่อัดไอ้ตัวนี้ก่อนดูสึกว่ามันจะแบบมันวอนซะเหลือเกินนะเดี๋ยวพี่จัดให้นี่นี่ไงขอบคุณครับ อะไรอะไรเว้ย เจ็บนะเจ็บนะจังหวะนี้ยังไงครับผมโอ้โหโดนต่อยมันก็ไม่โดนวืดนะวืดนะจับ X ครับผมจังหวะนี้เอ้าหนีไปไหนแล้วหายเฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนอุ้ยกีตาร์ดักว่ะเฮ้ยเฮียโดนเอ้าโดนดูดด้วยอ้าวอ้าวอ้าวเจ็บอยู่จังหวะนี้นี่ไงเรียบร้อยเข้าที่เบ้าหน้านะครับผม skill C โคตรแรงนะครับผมจังหวะนี้ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วยเจอกันใหม่ EP หน้า